อืม นี่นะ เหมือนแกล้ง แกล้งมาเล่น แกล้งมาเล่นแล้วก็ค่อยเดินไป ค่อยเดินไป อืม จะพาลูกไปอีกแล้ว อืม เมื่อเช้าพาไปแล้ว ลูกวิ่งกลับมาแล้วมันตะล่อมไป อะไรเนี่ย เหมือนเคยอยู่อีกบ้านนึงแล้วก็เหมือนจะ อื้อหือ เนี่ย คอยตะล่อม ตะล่อมไปเนี่ย ไปตามตรงเนี้ยทุกคน นั่นแหละ ออกไปตรงนู้นเลย อืม นี่มันหวานไม่ไป เหมือนลูกก็โตแล้วเราก็ปล่อยมัน แต่กลัวจะมี จะมีอีกตัวหนึ่งนะ ตัว ตัวสีเหลือง เอา เอาดิ ดูหวานเล่นอยู่ตรงนั้น น้องไข่หวาน เล่นอะไรก็ เห็นไหม ดูแบบนี้เหมือนโตมาก อืม
ก็ฟิวลองไหนล่ะ
อืม ต้องจับคืน
ให้ออกมาไหม
ไม่ไม่ไม่ ต้องจับคืนสักตัวไม่งั้นมันก็พาไปอีก อือ ตามกัน ขึ้นสองจะลงได้ไหม
โอ้สูงไปแล้วนั่นน่ะ
ลงได้ไหม?